สวัสดีครับ วันนี้เราไปติดตามทั่วไทย by โกดำมีข่าวสารทั่วไทยมากมายไปชมกันเลยครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดตากจับชาวเมียนมา4 คนลักลอบตัดไม้และมียาบ้า นายฉันวัฒน์อิ่มเนยหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตาก 2 นายธนวัฒน์ชื่นจิตหัวหน้าสายตรวจปราบปรามสายที่ 1 สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 14 ตาก ร้อยตำรวจโทสมพงษ์ศรีตามาเจ้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน 346 นำโดยร้อยตำรวจตรีเดชาคำหล่อ และเจ้าหน้าที่ชุดข่าวทหารได้ร่วมการจับกุมชายสัญชาติเมียนมาจำนวน 4 คน พร้อมของกลาง ไม้กระยาเลยท่อนและไม้กระยาเลยแปรรูปจำนวน 25 ท่อน ปริมาตร 1.50 ลูกบาศก์เมตร อุปกรณ์ในการกระทำผิด 3 รายการ และตรวจยึดยาเสพติดประเภท 1 ยาบ้าจำนวน 157 เม็ด โดยแจ้งข้อหาว่ากระทำผิดตามพรบประมวลกฎหมายยาเสพติด พ.ศ. 2546 พรบป่าไม้ พ.ศ. 2484 และพรบป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2507 เหตุเกิดที่บริเวณกระท่อมชั่วคราวในป่าหลังบ้านขุนห้วยแม่สอด หมู่ 6 ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สอด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน เปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งประจำปี 2565 สร้างขวัญและกำลังใจต่อผู้ปฏิบัติงาน พร้อมปล่อยขบวนคาราวานเครื่องบินฝนหลวง ออกปฏิบัติภารกิจป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยแล้งและภัยพิบัติทั่วประเทศ ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยภายหลังเป็นประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งประจำปี 2565 โดยมีพันเอกสุรพัฒน์นำชัยรุ่งรัศมี รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดนครสวรรค์ ในส่วนกองทัพภาคที่ 3 ผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วม ณ สนามบินนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ว่า ในขณะนี้หลายพื้นที่ทั่วทุกภาคของประเทศเริ่มมีสถานการณ์ภัยแล้งเกิดขึ้นน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆมีปริมาณน้ำเก็บกักลดลงตามลำดับและในช่วงฤดูร้อนนี้มีแนวโน้มของสถานการณ์การเกิดไฟป่าปัญหาหมอกควันและปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน รวมไปถึงแนวโน้มการเกิดพายุลูกเห็บในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจึงได้จัดทำแผนปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2565 ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน 10 หน่วยปฏิบัติการทั่วประเทศ โดยได้น้อมนำศาสตร์ตำราฝนหลวงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติการป้องกันและช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และพื้นที่การเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าว สำหรับแผนปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2565 กรมฝนหลวงและการบินเกษตร มีแผนปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้งและสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้ การเติมน้ำต้นทุนให้กับอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆของประเทศ ป้องกันการเกิดไฟป่าและบรรเทาปัญหาหมอกควัน รวมทั้งสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินเกณฑ์มาตรฐาน ตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป โดยตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงประจำ 5 ภูมิภาค จำนวน 10 หน่วยปฏิบัติการได้แก่ ภาคเหนือตอนบน ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดตาก ภาคเหนือตอนล่าง ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดแพร่และจังหวัดพิษณุโลก ภาคกลาง ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดกาญจนบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดอุดรธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดบุรีรัมย์ ภาคตะวันออก ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดจันทบุรี ภาคใต้ ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งฐานเติมสารฝนหลวงจำนวน 2 แห่ง ที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดระยอง โดยใช้เครื่องบินกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจำนวน 24 ลำ และได้รับการสนับสนุนเครื่องบินกองทัพอากาศชนิดอัลฟาเจ็ตจำนวน 1 ลำ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้มีการจัดตั้งปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน 4 หน่วยปฏิบัติการ เพื่อติดตามสถานการณ์และช่วงชิงสภาพอากาศ ในการปฏิบัติการฝนหลวงช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งและความต้องการน้ำในบางพื้นที่ รวมถึงสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนืออีกด้วย ด้านนายสำเริงแสงผู้วง อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่า ภายในงานมีการประกอบพิธีสงฆ์การตรวจแถวชุดปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน 9 ชุด ประกอบด้วยชุดปฏิบัติการเครื่องบินของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจำนวน 7 ชุด ชุดปฏิบัติการเฮลิคอปเตอร์ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจำนวน 1 ชุด และชุดปฏิบัติการฝนหลวงของกองทัพอากาศจำนวน 1 ชุด การแสดงบินหมู่ของเครื่องบินฝนหลวงและเฮลิคอปเตอร์ และการปล่อยขบวนคาราวานเครื่องบินฝนหลวงออกไปปฏิบัติการฝนหลวง ซึ่งแสดงถึงความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงทุกหน่วยที่จะปฏิบัติภารกิจในปีนี้ อย่างไรก็ตามกรมฝนหลวงและการบินเกษตร จะปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถ และจะร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทั้งในด้านข้อมูลสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ การวิเคราะห์วิจัยข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาวางแผนการปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และพื้นที่การเกษตรให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ทั้งนี้พี่น้องเกษตรกรและประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ขอรับบริการฝนหลวง หรือแจ้งข้อมูลความต้องการน้ำในพื้นที่ได้ทุกวันที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงทั่วประเทศ อาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่ หรือติดต่อทางเพจ Facebook กรมฝนหลวงและการบินเกษตร Line Official Instagram Twitter @drraa_PR และหมายเลขโทรศัพท์ 02 109 5100
แฮปวีคืออะไร ทำไมต้องแมกนีเซียม แฮปวีเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าแมกนีเซียมแอนไทเซนส์ที่วิจัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมามากกว่า 20 ปี โดยที่แมกนีเซียมจะเร่งภูมิคุ้มกันในร่างกายมากกว่า 325 รายการ และใช้เทคโนโลยีแอนไทเซนส์เพื่อให้ไวรัสนั้นอ่อนแรงนั่นเองครับ และปลอดภัยผ่านการยืนยันจากผู้ใช้งานทั่วประเทศ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานนะครับผม หาซื้อแฮปวีได้ที่นี่เพจตลาดเลหลัง สามารถเข้าไปที่เพจและ inbox หาเราได้เลยครับ หรือหากท่านสนใจช่องทางอื่นก็สแกนตรงนี้ได้เลยครับผม เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ตลาดเลหลัง
นิพนธ์บุญญามณีลงพื้นที่จังหวัดสงขลา มอบนโยบายเร่งรัดกำจัดความยากจนภาคใต้ ชงจังหวัดจับมืออปท.ปรับแผนดันงบประมาณกระจายทรัพยากรแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ที่โรงแรมบุรีศรีภูคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีและนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมพิธีเปิดและมอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสจพ.ในระดับพื้นที่ พร้อมด้วยปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีทุกกรมในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงมหาดไทยข้าราชการในสังกัดกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนในพื้นที่ โดยกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อซักซ้อมแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการทำฐานข้อมูลการบันทึกข้อมูลและการสนับสนุนการขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน นำไปสู่การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในทุกมิติได้อย่างแท้จริง นายนิพนธ์กล่าวว่า กับดักความยากจนคือกลไกซ้ำเติมที่ทำให้คนจนลืมตาอ้าปากได้ยาก ภารกิจนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณ ทั้งยังต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับเงื่อนเวลา ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินการดังกล่าว รัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาโดยตลอด ที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยได้เร่งรัดแก้ไขปัญหาดังกล่าวผ่านกลไกของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชน ซึ่งได้บูรณาการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนการดำเนินงานตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอจนลงไปสู่ท้องที่ท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนและหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมได้นั้น ท้องถิ่นท้องที่เป็นกลไกสำคัญของกระทรวงมหาดไทยที่ต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน หากมีการบูรณาการการทำงานร่วมกัน จังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัด อำเภอโดยนายอำเภอ สามารถประสานความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้ อาจจะใช้โอกาสการประชุมประจำเดือน หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นวาระพิเศษ ในการพูดคุยปรับแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยใช้สัดส่วนงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แบ่งสัดส่วนโครงสร้างมาดูแลในส่วนนี้ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์และนโยบายการกำจัดปัญหาความยากจน ซึ่งในปัจจุบันกระทรวงมหาดไทยได้มีการแก้ไขกฎหมายหลายๆฉบับ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความคล่องตัวในการดูแลพี่น้องประชาชนมากขึ้น เชื่อว่าจะทำให้สามารถทำงานได้ง่ายขึ้น นายนิพนธ์กล่าวต่อไปอีกว่า ในฐานะประธานคณะทำงานช่วยอำนวยการ พิจารณากลั่นกรองแผนงานโครงการ อกปพ.ภาคใต้และภาคใต้ชายแดน ทราบดีว่างบประมาณที่ได้รับการจัดสรรลงมานั้น ได้รับการจัดสรรลงมาอย่างจำกัด ทั้งนี้ในส่วนของงบพื้นที่หรืองบประมาณบริหารจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ งบฟังก์ชันของกระทรวงต่างๆ เชื่อว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถบริหารได้ แต่สิ่งที่อยากเน้นย้ำคือ การประสานความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วางแผนร่วมกันในการดึงงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกมาใช้เพื่อตอบสนองต่อความต้องการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด ซึ่งหากสามารถนำงบประมาณในส่วนนี้มาปรับใช้ได้อย่างทันท่วงที ก็จะเป็นนิมิตหมายใหม่ในการพัฒนาประเทศต่อไป นายนิพนธ์กล่าวต่อว่า เชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ภาคใต้ที่ควรให้ความสำคัญและเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหา หากแต่ควรเกิดขึ้นในทุกๆภูมิภาคของประเทศ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้แต่อย่างใด และพร้อมดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เน้นย้ำการลงพื้นที่ไปคลุกคลีกับชาวบ้านเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถือเป็นจุดเชื่อมระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับพี่น้องประชาชน หากสามารถรับสารจากพื้นที่ขึ้นมาแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด ก็จะเกิดผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เพราะการดำเนินการในเรื่องดังกล่าว นอกจากจะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยแล้วนั้น ยังเป็นการช่วยสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนในพื้นที่ และสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วย นายนิพนธ์กล่าวทิ้งท้าย ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง พร้อมฝากข้อคิด ให้เบ็ดดีกว่าให้ปลา ถ้าท่านให้ปลาใครหนึ่งตัว เขามีกินแค่หนึ่งวัน แต่ถ้าสอนเขาจับปลา เขาจะมีกินตลอดชีวิต เน้นแก้ไขปัญหาความยากจนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน ประชาชนยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ต่อจากนั้นทั้งคณะเดินทางไปยังวัดคลองแห ร่วมกิจกรรม คืนคลองสวยน้ำใสให้คลองแห ชมนิทรรศการการแก้ไขและพัฒนาคลองแห ซึ่งคลองแห่งนี้ปัจจุบันเป็นตลาดการท่องเที่ยว ในฐานะกำกับดูแลองค์การจัดการน้ำเสีย อจน.จึงได้ถือโอกาสนี้เดินสำรวจสภาพน้ำในปัจจุบัน พร้อมได้ร่วมกิจกรรมโยน EM Ball หรือตัวการบำบัดน้ำเน่า เพื่อช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ รักษาสภาพความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ พร้อมกันนี้ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งคลอง ร่วมแรงร่วมใจกันดูแลรักษาคุณภาพของน้ำก่อนที่จะปล่อยลงมายังคลองแห เข้าสู่กระบวนการบำบัดและปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ หลังจากนั้นได้เดินทางต่อไปยังบ้านของนางจางทองเด็ด ในพื้นที่อำเภอรัตภูมิ เพื่อตรวจเยี่ยมครัวเรือนตกเกณฑ์ตามโครงการ โดยได้ร่วมมอบบัตรประชาชนให้แก่นายทวีชัยช่วย สามีของนางจาง และมอบถุงยังชีพให้แก่ครอบครัวของนางจาง พร้อมพบปะผู้นำชุมชน ส่วนราชการในพื้นที่ สหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก หนุนสหกรณ์เปิดจุดรวบรวมรับซื้อผลผลิตเกษตร นายนรศรีสุดวิไล สหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนายปริญญาสุขเสวก นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อพบปะพูดคุยกับคณะกรรมการสหกรณ์ ฝ่ายจัดการสหกรณ์ และสมาชิกสหกรณ์ พร้อมทั้งได้เยี่ยมชมจุดบริการรับซื้อผลผลิตข้าวเปลือก และติดตามการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์การตลาดของสหกรณ์ผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า บ้านตะแบกงามจำกัด โดยมีนายสุชาติกันขาว ประธานคณะกรรมการสหกรณ์ พร้อมคณะร่วมให้การต้อนรับ ณ สหกรณ์ผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านตะแบกงามจำกัด อำเภอบางละกำ จังหวัดพิษณุโลก นายนรศรีสุดวิไล สหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกกล่าวว่า สหกรณ์ผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านตะแบกงามจำกัด มีสมาชิก 290 ราย มีทุนดำเนินงาน 19,805,951 บาท 91 สตางค์ สหกรณ์ดำเนินธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจรวบรวมผลผลิต และธุรกิจให้บริการและส่งเสริมการเกษตร โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนับสนุนอุปกรณ์การตลาดที่จำเป็นให้แก่สหกรณ์ เป็นเงินอุดหนุนเครื่องชั่งขนาด 80 ตัน พร้อมห้องควบคุมและโกดังขนาด 2,000 ตัน เพื่อใช้ประโยชน์ในการรวบรวมและเก็บผลผลิตทางการเกษตร สำหรับในฤดูกาลนี้ สหกรณ์ได้เริ่มเปิดจุดรวบรวมรับซื้อผลผลิตข้าวเปลือกจากเกษตรกรสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป รับซื้อตามเกณฑ์คุณภาพข้าว ความชื้น 15% ราคาเก็บ 1,800 บาท มีปริมาณการรวบรวมแล้วกว่า 200 ตัน คาดว่าจะมีเกษตรกรทยอยนำผลผลิตมาขายเพิ่มมากขึ้น สหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกได้ให้ข้อแนะนำแก่สหกรณ์เกี่ยวกับเทคนิควิธีการจูงใจ เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของสมาชิก ใช้การประชาสัมพันธ์เชิญชวนสมาชิกให้นำผลผลิตข้าวเปลือกมาขายกับสหกรณ์เพิ่มขึ้น การวางแผนเพิ่มยอดขายในธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ที่ตรงต่อความต้องการของสมาชิก เช่น การจัดตลาดนัดปัจจัยการผลิต การวางระบบและจัดทำทะเบียนควบคุมการสูบน้ำ ในธุรกิจให้บริการและส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการน้ำด้วยความเป็นธรรม แก่สมาชิกสหกรณ์ทุกคน พร้อมทั้งได้พบปะพูดคุยกับสมาชิกสหกรณ์ที่นำเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกมาตากไว้บริเวณพื้นที่ลานตากข้าวของสหกรณ์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่เกษตรกรจะนำไปใช้ในการเพาะปลูกข้าวรอบถัดไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณปีชานุจลัดผู้สื่อข่าวจังหวัดพิษณุโลก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรี ชวนร่วมประสบการณ์ในโลกแห่งกาแฟภาคตะวันตกในงาน Sunset Coffee Fest 2022 นางสาวสริยาบุญมาก ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานกาญจนบุรีเปิดเผยว่า ในเดือนมีนาคมนี้ ททท.สำนักงานกาญจนบุรีจัดกิจกรรมกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวสู่จังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 3 กิจกรรม โดยหนึ่งในนั้นคือ ร่วมกับกลุ่มบิสคลับและเดอะไซต์ริเวอร์แควร์กาญจนบุรี จัดงาน Sunset Coffee Fest 2022 เทศกาลกาแฟแห่งภาคตะวันตก ขึ้นในวันที่ 5-6 มีนาคม 2565 ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที ณ เดอะไซต์ริเวอร์แควร์กาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี ให้เป็นเมืองแห่งกาแฟ และสร้างความเข้มแข็งแก่เครือข่ายพันธมิตรผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟภาคตะวันตก การจัดงาน Sunset Coffee Fest ครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมในลักษณะ Special Coffee ครั้งแรกของจังหวัดกาญจนบุรี เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟได้นำเสนอผลิตภัณฑ์กาแฟที่มีลักษณะพิเศษของตนแก่คอกาแฟและผู้สนใจ ได้พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องราวของกาแฟกับบาริสต้าที่มีชื่อเสียงชั้นแนวหน้าของไทย เช่น ลุงตาย ผู้เชี่ยวชาญมอคค่าพอตระดับประเทศ คุณเบน บูแลกแชมป์ประเทศไทย AeroPress 2019 และเป็นรองแชมป์โลก AeroPress Championship 2019 เป็นต้น ผู้เข้าร่วมงานจะได้ฝึกประสบการณ์ ลงมือทำเวิร์กช็อปฟรีกับผู้เชี่ยวชาญจำนวน 4 รายการ ตามความสนใจได้แก่ การ drip ลาเต้อาร์ต มอคค่าพอต และการทำเบเกอรี่ มีการเสวนาเรื่องต้นน้ำของกาแฟโรบัสต้า อาราบิก้า และการ cupping กาแฟ การแข่งขัน AeroPress มอคค่าพอต และ drip สาธิตการชงกาแฟจากแชมป์ AeroPress Roaster และมอคค่าพอต การออกร้านแสดงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกาแฟ และเพลิดเพลินกับดนตรีอะคูสติกในบรรยากาศริมแม่น้ำแควใหญ่ นางสาวสริยายังกล่าวอีกว่า จังหวัดกาญจนบุรีสามารถปลูกกาแฟได้ผลผลิตดี เนื่องจากระดับความสูงของพื้นที่ ความอุดมสมบูรณ์ของดิน ตลอดจนสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการปลูกกาแฟ โดยในปีพ.ศ. 2564 มีพื้นที่ปลูกกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าและอาราบิก้าจำนวน 2,034 ไร่ ผลผลิตออกสู่ตลาดรวม 114 ตัน โดยปลูกมากที่สุดในอำเภอทองผาภูมิ รองลงมาเป็นอำเภอสังขบุรี อำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอไทรโยค และอำเภอเมืองกาญจนบุรี ปัจจุบันเทรนด์การท่องเที่ยวของคนไทยผูกเชื่อมกับเรื่องราวของกาแฟอย่างแยกไม่ออก ในส่วนของผู้ประกอบการเอง ต่างคัดสรรคุณภาพเมล็ดกาแฟ กระบวนการผลิต รวมถึงวิธีการชง เพื่อยกระดับคุณภาพสินค้าของตน และรังสรรค์เมนูเครื่องดื่มกาแฟให้แปลกแตกต่างหลากหลายรสชาติ เช่น ผสมน้ำส้มคั้น ผสมน้ำตาลโตนดเป็นต้น เหล่านี้สามารถพบได้ในงาน Sunset Coffee Fest 2022 ในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 5-6 มีนาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที ที่เดอะไซต์ริเวอร์แควร์กาญจนบุรี
แฮปวีคืออะไร ทำไมต้องแมกนีเซียม แฮปวีเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าแมกนีเซียม Antisense ที่วิจัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมามากกว่า 20 ปี โดยที่แมกนีเซียมจะเร่งภูมิคุ้มกันในร่างกายมากกว่า 325 รายการ และใช้เทคโนโลยี Antisense เพื่อให้ไวรัสนั้นอ่อนแรงนั่นเองครับ และปลอดภัยผ่านการยืนยันจากผู้ใช้งานทั่วประเทศ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานนะครับผม หาซื้อแฮปวีได้ที่นี่เพจตลาดเลหลัง สามารถเข้าไปที่เพจและ inbox หาเราได้เลยครับ หรือหากท่านสนใจช่องทางอื่นก็สแกนตรงนี้ได้เลยครับผม เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ตลาดเลหลัง สวัสดีครับ